คลิปนี้ครับเหมือนกันนะครับเป็นนายจ้างเก่า นายจ้างคนนี้ก็อาจจะให้ประสบการณ์ชีวิตที่เขาอาจจะเป็นบอกว่าเป็นเรือจ้างเป็นคุณครูคนหนึ่งของชีวิตเลยก็เป็นได้ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเขา หลังจากลาออกจากร้านนี้ไปนานแล้วหลังจากที่เคยทำงานนะก็กลับไปเซอร์ไพรส์ ทำรับบทเป็น ลูกค้าไปเซอร์ไพรส์นายจ้างเก่าตัวเองนะที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า7 ปี กะว่าจะแกล้งๆว่ารสชาติอาหารเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายก็ลงเอยด้วย น้ำตาแห่งความดีใจจะประทับใจแค่ไหนไปดูคลิปนี้กันครับ
똑같은데.
ความทรงจำดีๆ จะผ่านไปกี่ปีก็ไม่ลืม เจ้าของคลิปโพสต์เรื่องราวสุดประทับใจค่ะ เมื่อเธอกลับไปที่ประเทศเกาหลี และไปร้านอาหารที่เธอเคยทำงานเมื่อ 7 ปีที่แล้วอีกครั้ง พร้อมกับตั้งใจไปเซอร์ไพรส์นายจ้างเก่า ที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยตลอดระยะเวลา 7 ปีที่จากมา เหตุการณ์ในคลิปเธอแกล้งบอกกับเจ้านายว่า เครื่องเคียงมีรสชาติเค็ม จนเจ้าของร้านมีอาการตกใจเล็กน้อยค่ะ
반찬, 뭐 많이 짜요. 짜. 반찬 짜? 응.
หลังจากนั้นเธอจึงบอกว่า เมื่อก่อนรสชาติดีมากเลยนะคะ ทำไมตอนนี้ไม่เหมือนเดิม เหมือนเมื่อ 7 ปีที่แล้ว
옛날에 지금 못 살아. 옛날에 10년, 반년. 10년 반년? 네.
พอจบประโยคนี้ นายจ้างก็ถึงกับเอะใจค่ะ และดูเหมือนจะคุ้นหน้าลูกค้าคนนี้ ทันทีที่เจ้าของคลิปเปิดเผยใบหน้า นายจ้างก็จำเธอได้ทันทีค่ะ และโผกอดกันด้วยความคิดถึง
เจอกันแล้วนะคะทุกคนนะแกจำได้นะคะ เจอกันแล้วค่ะ
기억나세요? 밤, 밤. 뽀? 여기선 뽀였어?
이름이
เธอบอกว่ามีความทรงจำดีๆมากมายเกิดขึ้นที่นี่ และนายจ้างเป็นคนที่ใจดีมากๆ แม้จะห่างกันไปนาน ต่างคนก็ยังจดจำกันได้ และนี่คงเป็นมิตรภาพที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ
7 ปีที่ห่างหายไม่ส่งผลต่อการห่างเหินจากชีวิตเลยนะครับใครทำดีก็ควรได้ดีแบบนี้แหละการที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้นก็เพราะมีคนสนับสนุนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ จะดียิ่งกว่านะถ้าเราไม่ลืมผู้ที่คอยสนับสนุนเราเรื่อยมาเนี่ยจากสถานะจากข่าวนี้เนี่ยนะสถานะนายจ้างลูกจ้างก็กลายเป็นมิตรภาพ ที่ไม่อาจลืมได้ในวันนี้เลยนะครับอ่านข่าวแล้วใจฟูจริงๆนะครับสมกับรายการโต๊ะข่าวใจฟูเนาะเห็นแล้วก็น่าจะมีน้ำตาซึมกันบ้างนะครับลูกเพจที่ดูคลิปนี้ข่าวนี้กันเนาะ